พี่น้องคะทุกคน ซั่วเส้นเล็กแคปหมูดอกแคลวกค่ะพี่น้องคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพ้อกับตุ๊กกับบอลละคือเก่าค่ะทุกคนค่ะ ในช่องแซ่บแฮง Channel มาค่ะมื้อนี้ยกให้เบิ่งแล้วเมื่อกี้นี่ค่ะ เข้มข้นแบบนี้เลยค่ะ เส้นเล็กเหนียวนุ่ม เพราะเป็นเส้นที่ยี่ห้อเขากินประจำเนาะ มาค่ะพี่น้องคะ
ตราดอกบัว
ซั่วเส้นเล็กแคปหมู ดอกแคลวก เหนียวนุ่มจริง กระเทียมโทน กับเข้มข้นเหนียวนุ่มเนาะ แคปหมูอยู่น้ำ บ่ค่อยกรอบปานใดเนาะ
รสชาติจัดจ้านเลยนะ
รสชาติจัดจ้านเลย แต่ข่อยบอกว่าแคปหมูมันบ่ค่อยกรอบ มันอาจจะกรอบเป็นบางชิ้นก็ได้ บางชิ้นมันดูดน้ำไปเยอะ
แล้วก็ไม่บอก อยากได้กรอบๆ กรอบแน่นี่
มะระ มะระจีนค่ะทุกคน
เส้นเล็กเหนียวนุ่มเลยอะ กระเทียมโทนครับ
ดอกแคซื้อมาหลายค่ะพี่น้องคะ เหนียวนุ่มแบบนี้
หอมนะกระเทียมโทน
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานรสชาติใช้ได้นะ ครั้งแรกนะที่กินเนี่ย
เออ เพื่อนไงล่ะ ครั้งแรก ตุ๊กกินสองสามรอบแล้วค่ะ
เส้นเริ่มติดแล้ว
เส้นเล็กมักเป็นแบบนี้อ่ะ <coughs> งอเพิ่นหายใจเข้า หายใจเข้าผิดจังหวะ ขนาดว่าตำน้ำหลายเด้นี่ ยังอยากสิติดกันค่ะพี่น้องคะ เส้น เออ ทำไมเส้นมันติดกันล่ะ
รสชาติจัดจ้านเลยครับ
แซ่บ เผ็ด กินเผ็ดๆ กับอากาศร้อนๆ เหงื่อแตกซิกเลยค่ะพี่น้อง เส้นเล็ก
แซ่บมากครับพี่น้อง
ใส่แคบหมูมาอย่างหลาย ดอกแค ต่อกินกันพี่น้อง เพราะว่าย่านโทรศัพท์ฮ้อนแล้วดับ
เป็นไง แซ่บไหม
เผ็ด
เจอซื้อมาให้อีกไหม อร่อยมากเลย
แซ่บเนาะ บ่แม่นหรอก เวลาข่อยสิถ่ายคลิปนะ ข่อยก็ลืมเอามาใส่ตลอดเลยค่ะ พ่อใหญ่ละเลยบ่ได้กินจักเทื่อ ดอกแค ดูดน้ำฉ่ำๆ แซ่บมาก
คำสุดท้ายแล้วครับ
แซ่บจัดจ้านคือเก่า เส้นเหนียวนุ่มค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้กระเทียมโทนเปรี้ยวหวาน ถืกใจพี่ใหญ่ละ เดี๋ยวจะจัดให้เพิ่นอีกจักหน่อยค่ะพี่น้องคะ เอาละค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ตุ๊กกับวาลากับพาพี่น้องมาแซ่บส่ำนี้ละค่ะ จังใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้เฮาสองคนนำเด้อค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ